มาพบกับอาหารการกิน คลื่นมุกดาหารจะพาไปกิน มาสิมาชิม แซบแซบพี่น้อง ส่วนประกอบของเมนูวันนี้นะครับ เฟรนช์ฟรายนะครับ มันฝรั่งชนิดแท่งนะครับ เนื้อไก่ครับผมหั่นแล้วนะครับ แล้วก็มีส่วนพริกสดครับ หอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็ ซุปก้อนนะครับ น้ำปลา ต้นหอมซอยนะครับผักชีซอยนะครับ นำเฟรนช์ฟรายลงทอดในน้ำมันร้อนนะครับ กระทะ ทอดไปจนกว่าเฟรนช์ฟรายจะสุกกรอบนะครับ วันนี้ปรุงสองเตานะครับ อีกเตาหนึ่งนะครับ น้ำในหม้อเดือดแล้วนะครับ นำเครื่องทั้งหมดนะครับ ลงต้มในหม้อนะครับ นำไก่ที่หั่นไว้ครับผมลงต้มนะครับ ต้มจนกว่าไก่จะสุกนะครับ ไก่ที่ต้มนะครับ สุกแล้วครับ พักไว้ก่อนนะครับ เฟรนช์ฟรายยังไม่สุกนะครับ รอเฟรนช์ฟรายก่อนนะครับ เฟรนช์ฟรายได้ที่แล้วนะครับ พักไว้ครับ นำพริกหอมแดงกระเทียมที่ต้มพร้อมไก่นะครับ ลงครกครับ โขลกให้ละเอียดก่อนนะครับ นำไก่ที่ต้มนะครับ ลงโขลกบนครกนะครับ โขลกให้เข้ากับเครื่องปรุงที่อยู่ในครกนะครับ จนกว่าจะละเอียดนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ ต้นหอมที่ซอยนะครับลงในครก ตำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นำน้ำต้มไก่นะครับที่ต้มไว้ในหม้อเทลงครกสักเล็กน้อยนะครับ พอคลุกคลิกนะครับ เติมน้ำปลาสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับ แล้วชิมดูนะครับ รสชาติมาแล้วครับ นี่คือ ไก่ป่นหรือป่นไก่นะครับอาหารประเภทน้ำพริกนะครับ เป็นป่นนะครับ ป่นไก่นะครับ พร้อมแล้วนะครับสำหรับป่นไก่ นี่คือเฟรนช์ฟรายที่ทอดของเรานะครับ จัดวางบนจานแล้วนะครับ เราจะไม่ยอมกินเฟรนช์ฟรายกับเกลืออีกแล้วนะครับวันนี้เรากินเฟรนช์ฟรายกับกับ ที่เป็นกับข้าวนะครับ เราจะกินเฟรนช์ฟรายกับไก่ป่นนะครับวันนี้ไม่ยอมกินกับเกลืออีกแล้วนะครับ เราก็จะเสิร์ฟไก่ป่นนะครับ แล้วนำผักชีที่หั่นนะครับโรยลงป่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความสวยงามและหอมนะครับ เมนูนี้ก็คือ เฟรนช์ฟรายไก่ป่นนะครับ เฟรนช์ฟรายไก่ป่น เป็นว่าเสร็จนะครับพร้อมรับประทานนะครับ จะกินเฟรนช์ฟรายจิ้มไก่ป่นนะครับ อร่อยครับ ใช้เฟรนช์ฟรายแทนข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ข้าวสวย ตามด้วยผัก ถั่วฝักยาวนะครับ จิ้มป่นไก่ไปเลย อร่อยครับ เราจะไม่กินกับเกลือนะครับ กินกับป่นนะครับ ป่นไก่ พร้อมผักนะครับ